สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Young@HeartShow วันนี้จะคุยเรื่องของไมเกรน หลายคนไม่เคยเป็นแล้วก็สงสัยนะคะว่าคนที่บอกว่าเขาเป็นไมเกรนเนี่ยอาการมันคืออะไรยังไง มันต่างกับปวดหัวทั่วไปยังไง และมันอันตรายแค่ไหน วันนี้ไขข้อข้องใจกันนะคะ กับทางด้านของนายแพทย์ชยานุชิต ชยางศุค่ะ อายุรแพทย์โรคสมองและระบบประสาทจากโรงพยาบาลเวชธานีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอปกติเนี่ยคนเราปวดหัวแทบทุกคนแหละต้องเคยปวดหัว
ครับ
แต่มีคนกลุ่มนึงก็จะบอกว่าโอ๊ยฉันปวดไมเกรน
อืม
งงค่ะเอ๊ะมันต่างยังไงกับปวดหัวไมเกรนคืออะไรคะ
ครับ จริงๆไมเกรนคือการเรียกลักษณะของการปวดหัว
อ่าฮะ
ที่เป็นลักษณะเด่นของเขาคือจะปวดครึ่งซีกนะครับแล้วก็ปวดตุบๆปวดเหมือนกับเส้นเลือดเต้นเหมือนกับหัวใจเต้นปวดเป็นจังหวะนะครับแล้วก็จะปวดแรงหน่อยมักจะมีคลื่นไส้มีอาเจียน
อืม ผสมด้วย
ได้ครับ ความรุนแรงก็จะมากกว่าปวดหัวธรรมดาทั่วๆไป
ครึ่งซีกเนี่ยหมายถึงว่าอาจจะซีกซ้ายหรือซีกขวาอย่างนี้
ใช่ ได้ครับซ้ายอย่างเดียวก็ได้ขวาอย่างเดียวก็ได้หรือบางคนในรอบนั้นๆซ้ายสลับขวาก็มีครับ
ปวดแล้วมันจะเหมือนแบบตุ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 บ
ใช่ครับเป็นเหมือนมันเป็นเส้นเลือดเต้นหรือหัวใจเต้นเหมือนเราจับเอามือจับชีพจรแล้วรู้สึกมันมีอะไรเต้นอยู่
อ่าฮะ แล้วมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆหรือหนักขึ้นเรื่อยๆไหม
ใช่ครับใช่คือเริ่มต้นเราจะปวดน้อยๆก่อน
อ่า
มันจะรู้สึกเหมือนกับ ตื้อๆมึนๆรู้สึกเหมือนกับหัวไม่โล่งอะไรเงี้ยครับ
อืม
สักพักหนึ่งทิ้งระยะเวลามาก็จะเริ่มตุบ พอตุบๆหนักมากขึ้นเรื่อยๆปั๊บก็จะมักจะมีคลื่นไส้มีอาเจียนตามมา
ตามมาด้วย
ใช่ครับ
แล้วไมเกรนมันมีสัญญาณมาบอกล่วงหน้าไหมบางคนบอกว่าสัญญาณบอกบางทีตาจะลายๆมาก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณหมอ
ครับ ภาษาทางการแพทย์เราเรียกว่าออร่า
อ๋อไม่รู้ดีเจีย
อ่า ครับออร่านี่คือมันเป็นอาการเตือนนะครับ
อืม
บางคนเห็นภาพ มันเป็นเหมือนกับเป็นไฟ
อ่าฮะ
หรือว่าเป็นเหมือนคล้ายๆเขาอธิบายคนไข้อธิบายว่าเหมือนกับเห็นเหมือน
หนอนๆนี่เหรอ
เหมือนเป็นขยัก เหมือนเป็นสายฟ้าอะไรเงี้ยครับ หรือว่าเหมือนกับเห็น อะไรกระพริบตอนที่มีออร่าคือส่วนใหญ่มักจะยังไม่ปวดหัวเสร็จแล้วก็พอมีออร่าแล้วทิ้งไว้สักระยะหนึ่ง5นาที10นาทีแล้วค่อยปวดหัว
อ๋อ
ครับ
แล้วมันเกิดจากอะไรคะไมเกรน
ในปัจจุบันก็จริงๆโรคเกี่ยวกับทางสมองเกือบทั้งหมดเลยนะครับของสมองเนี่ยเอาเป็นว่าเราเจอหรือไม่เจอมากกว่าส่วนใหญ่เราก็คิดว่าเกี่ยวข้องกับยีน
อ่ะยีนอีก
ใช่
แล้วเหรอ
ใช่ครับยีนคือสารพันธุกรรมในตัวเรานะครับซึ่ง ทำให้เราไวต่อตัวกระตุ้นมากกว่าคนอื่น
อืม
เขาก็จะถูกกระตุ้นได้ง่าย
ตัวกระตุ้นที่มักจะก่อให้เกิดความไวกว่าคนอื่นเนี่ยมีอะไรบ้างที่กระตุ้นเราเจอ
ไล่มาตั้งแต่นอนครับนอนนอนน้อย
อ่าฮะ
นอนไม่พอนอนไม่หลับนอนกรนหยุดหายใจกลางคืนพวกนี้กระตุ้นปวดหัวได้หมด
อืม ค่ะ
ความเครียดทุกชนิดเครียดในที่เราไม่ใช่เราคิดมากหรือกังวลอย่างเดียวบางทีงานเยอะงานยุ่งหรืออะไรที่ต้องรีบเร่งใช้สมาธิเยอะกระตุ้นได้
อื
แสงสว่างจ้าครับจอคอมพิวเตอร์
สว่างไปอย่างเงี้ยเหรอ
ครับจอคอมพิวเตอร์ iPhone iPad แสงแดดข้างนอก
อ่าฮะ
ครับ
อืม
อากาศครับร้อนจัดเย็นจัดหรือเปลี่ยนจากร้อนไปเย็นเย็นร้อนเร็วๆกลิ่นบางอย่างครับควันบุหรี่
โอ้โห
ควันรถยนต์กลิ่นน้ำหอมแรงๆคนก็เป็น
อ่าฮะแล้วที่เขาบอกว่าพวกคาเฟอีนกาแฟอะไรเงี้ย
ใช่ครับ อาหารบางชนิดนะครับที่เจอบ่อยก็ชากาแฟ
อือหือ
ชีสช็อกโกแลตอาหารที่มีผงชูรสนะครับอันนี้แล้วแต่คนคืออย่างชากาแฟเป็นข้อยกเว้นคือ
อืม
บางคนทานไม่ได้พอทานแล้ว มีปัญหาเรื่องปวดหัวแต่ในคนบางคนที่ทานอยู่ทุกวันพอเราหยุดก็จะปวดหัว
อืม
ใช่ครับ
นะคะ
อันนี้แล้วแต่
แล้วผู้หญิงไงเขาบอกว่าถ้ามีรอบเดือนก็เกี่ยวด้วยสัมพันธ์ด้วย
ใช่ครับก็คือช่วงที่มีรอบเดือนก็จะมี2ช่วงคือก่อนประจำเดือนรอบนั้นจะมาโดยส่วนใหญ่ครับประมาณสัก2วัน กับตอนที่ประจำเดือนรอบนั้นกำลังจะหมด คือมันมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนทั้งขาขึ้นและขาลงนะครับตอนที่ประจำเดือนกำลังจะมาคือระดับฮอร์โมนเราต่ำลง
อือหือ อือหือ
พอประจำเดือนกำลังจะหมดคือ ฮอร์โมนเราก็ขึ้นไอ้ช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยแหละครับเป็นตัวที่กระตุ้นทำให้เราปวดหัวได้
ฮอร์โมน โอ้ดูอ่อนไหวจังเลยเนอะ
ใช่ครับ
อือฮึอ่ะแต่ทีนี้บางคนก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นไมเกรนคือปวดเนี่ยบ่อยมากขณะที่บางคนนานๆเป็นทีก็แสดงว่าเขาไปอยู่ในกลุ่มนี้ตัวกระตุ้นเจอเยอะเจอน้อยแตกต่างกัน
ครับ ใช่ครับจริงๆก็คือตัวกระตุ้นด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือส่วนใหญ่เวลาเราเป็นปวดหัวเนี่ยส่วนใหญ่เรามักจะรักษาไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่คือ
อืม
ส่วนใหญ่จะกลัวว่าพอปวดหัวไม่อยากกินยา
อืมอืมอืม
กลัวดื้อยากลัวผลข้างเคียงของยาอะไรพวกนี้
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้นะครับเป็นตัวที่ทำให้ ลักษณะของการปวดมันเปลี่ยนจาก ปวดนานๆครั้งเป็นปวด เป็นประจำ
อืม
หรือบางคนก็เป็นทุกวัน นะครับ
อ่าฮะ
คือวิธีการรักษาปวดหัวที่ถูกต้องคือ เราต้องทำให้การปวดมันหายไป ไม่ว่าจะด้วยวิธีทำยังไงก็ได้ให้ร่างกายเรารู้สึกดี
อ่า
นะครับหรือกินยา เพื่อหยุดการปวด
ค่ะ
แล้วก็กินยาเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นซ้ำบ่อยๆเพราะการที่เราปล่อยให้เป็นซ้ำบ่อยๆหรือเราไม่กินยาเนี่ยมันจะทำให้การปวดมันเรื้อรังแล้วก็รุนแรงมากขึ้นเรื่อย
อือหือ ค่ะอ่ะถ้าสมมติว่าเขาเริ่มมีสัญญาณอย่างที่คุณหมอบอกมาแล้วฉันก็สงสัยว่าตัวเองน่าจะเป็นไมเกรน
ๆครับ ครับ
พวกยาแก้ปวดธรรมดาที่เรากินแก้ปวดหัวช่วยไหมหรือควรต้องทำยังไง
ยาที่เริ่มต้นก็คือเป็นมันก็ยังเป็นพาราเซตามอลอยู่นะครับอันนั้นคือเป็นตัวเริ่มต้นนะครับหรืออาจจะใช้ยา
แค่นั้นเลย
ที่เป็นพาราเซตามอลผสมกับยาคลายกล้ามเนื้อ
อือหือ
นะครับซึ่ง ก็ใช้ได้นะครับเป็นตัวเริ่มต้น เสร็จแล้วก็คือ ในกรณีที่ทานยากลุ่มพวกนี้แล้วยังไม่ดีก็จะเป็นขั้นต่อไปก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นยา แก้อักเสบที่ไม่มีสเตียรอยด์นะครับพวกนั้นก็จะขั้นต่อมาในกรณีที่พาราเซตามอลไม่ช่วย
อ่าฮะ
ถ้าเป็นไปได้ผมยังแนะนำว่าควรจะมาพบแพทย์นะครับเพราะเราจะได้รู้ว่าจะต้องใช้ยาตัวไหนใช้ยาอะไรแล้วก็กินแค่ไหนห่างกันยังไงเพราะส่วนใหญ่
อืม
คือคนไทยเราซื้อยากินเองกันเยอะ
ค่ะ
แล้วปัญหาคือบางทีเราไม่รู้ว่า ผลข้างเคียงมันเยอะ
อืม
เราก็กินไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มีการแนะนำอะไรให้ถูกต้องเนี่ย
ปกติมันหายไปเองไหมคะถ้าเราปวดอย่างเงี้ยแล้วบางคนเขาไม่ชอบกินยาเขาไม่กินยาด้วย
มันหายเองได้ครับก็โดยเฉลี่ยการปวดต่อรอบเนี่ยประมาณ3วัน นะครับโดยเฉลี่ยเนาะ
3 วัน เดี๋ยวนะพอเป็นแล้วเป็นยาวเลยเหรอคะ
ใช่ครับก็คือเขาอาจจะมีช่วงที่น้อยสลับมากนะครับแต่ว่าที่จะดีขึ้นเนี่ยก็คือ 2-3 วัน 48-72 ชั่วโมง
โอ้ เอาละคุณผู้ชมวันนี้เราเข้าใจเกี่ยวกับไมเกรนแล้วนะคะก็ check up ตัวเองหน่อยอย่าเพิ่งไปซื้อยาหน้าบ้านหาคุณหมอดีกว่าจะได้ดูซิว่าอาการแบบเราเนี่ยคุณจะทานยาแบบไหนนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอค่ะ
ครับครับ